สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเตรียมสอบ RT สำหรับน้องๆ ป.1 กันนะคะ ไปกันที่หมวดแรกนะคะ การอ่านคำค่ะ คำที่ 1 คำว่า ค้าขาย บะหมี่ ผักกาด ซ่อนหา โน้ตบุ๊ก พื้นที่ นางเอก ทำงาน เบิกบาน สังคม คนป่วย อมยิ้ม ต่อเนื่อง เที่ยงวัน โอกาส บำนาญ ประจำ กรอบรูป ฉลาด สมัย เดี๋ยวไปต่อกันที่ EP 2 การอ่านข้อความนะคะ